หลวงปู่เนี่ยจะอธิบายว่าสัมมาสมาธิก็คือทำมรรคเจ็ดองค์ก่อนแล้วได้ แต่ทีนี้ฟังไปฟังมาวันหนึ่งดิฉันไปจับได้หลวงปู่ว่าสัมมาสมาธิก็คือที่ข้อวิจัยแล้วก็ฆ่ากิเลสตายต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เรียกว่าสภาวะใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงปู่ว่าอย่างนี้ดิฉันก็อ๋อเข้าใจแล้ว นี่เองที่บอกว่าเป็นภาษาที่แบบภาษาง่ายๆเพราะว่าภาษาพุทธเจ้าหรือภาษาพระไตรปิฎกนี่ดิฉันจะไม่ค่อยเข้าใจ อย่างเช่นว่าปาฏิหาริย์นี่ดิฉันจะไม่ค่อย get แต่ดิฉันจะ get คำว่าถ้าบอกว่านี่ขนม แล้วมันผ่านมาแถวมาเนี่ยดิฉันไม่หยิบเนี่ยดิฉันห่อข้ามดิฉันจะเข้าใจว่าการห่อข้ามนี่คือภาษาปาฏิหาริย์ดิฉันจะเข้าใจภาษาแบบนี้แล้วดิฉันก็จะเก็บภาษา
อ่า
get อย่างนี้มาลดกิเลสแต่บอกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์เนี่ยดิฉันจะไม่ get เหมือนกับสมาธิเนี่ยดิฉันจะไม่ get เพราะว่าปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์จะได้สัมมาสมาธิดิฉันก็ฟังมาตั้งนานเนี่ยก็ บางทีก็จำได้มั่งจำไม่ได้มั่งก็ทำมั่งไม่ทำมั่งท่านมันเหมือนที่ว่าดิฉันได้เห็นอาการนี้ค่ะท่าน
คือส่วนมากก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วตัวเองทำอยู่ตลอดเวลานะ
มันก็ไม่ get อ่ะ
แต่เราไม่สามารถที่จะเอาภาษาเหล่านี้
สื่อไม่รู้นะ
ไปจับมันได้แค่นั้นเองคืออ๋อไอ้ที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยภาษามันเรียกว่าอันนี้ทำอันนี้อ๋อภาษามันเรียกว่าอันนี้
ท่านดิฉัน
เราไม่รู้จะเอามันไม่รู้เอาภาษามาจับแค่นั้นเอง
แล้วทีนี้
ไม่ได้แปะฉลาก
ขอไปแค่ดิฉันเพิ่งคิดออกอีก
เอาเลย
แล้วก็เมื่อกี้เรากิเลสตัวหนึ่งที่ท่านบอกว่าห่อเทศนาปฏิหารนี่แหละ ดิฉันจำได้ว่าท่านบอกว่าถ้าเดินเข้าพารากอนดิฉันนึกไม่ออกตอนนั้นดิฉันอยู่ราชดำเนินเอ๊ะเข้าพารากอนมันเป็นยังไงพารากอน ดิฉันไม่ออกเลยกลับไปบ้านดิฉันไปเข้าเซเว่นนี่ <laughs> เราเดินทะลุเซเว่นออกมาแล้วไม่ได้อะไรนี่คือรถกิเลสดิฉันโอ้ยเข้าใจแล้วดิฉันเรา get เลย อย่างนี้ดิฉันจะ get แบบนี้ค่ะท่านถ้าบอกสยามพารากอนดิฉันงงแล้วเป็นยังไงสยามพารากอนนะ
เออ อืม
ยังก็ไม่เคยเข้าเนี่ยค่ะท่านคิดไม่ออกพารากอนมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เข้าใจคนละแขนง
ไม่เข้าใจถ้าบอกเซเว่นดิฉัน
เออ
เข้าใจคนละแขนง
ก็จะ
ไอ้ภาษา
เจ้าเข้าใจ
เออ
อันนี้ก็ต้องอธิบายนะครับภาษาสภาวะบางคนก็ยังไม่เข้าใจ
แขนงหนึ่งอยู่เข้าใจแขนง
อืม
แต่ความรู้สึก
มันไม่ชัด
ใจแล้ว
ของผมเนี่ย
เลยค่ะ
สภาวะ
ผมเข้าใจว่าเป็นการอธิบายเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องการประพฤติปฏิบัติของเรานี่แหละผ่านการงานผ่านกิจกรรมผ่าน
อืม
อะไรต่างๆที่เราไปกระทำเนี่ยแต่อธิบายให้เข้าใจว่าสภาวะจิตสภาวะกายเราตอนนั้นมันขับเคลื่อนเลื่อนไหลอะไรอย่างไร
อ่า
เป็นการสื่อของอย่างเป็นอย่างเดียวครับ
เอา เอาฉลากภาษาไปแปะแค่นั้นเอง
นี่ไงกำลังจะโยงใยมาให้ท่านนั่นตีปัญหาให้ว่าเราไปทำงานแล้วเราไม่มีสภาวะเขียนนี่เราจะให้ท่านอธิบายนี่ไง
เจ้าไม่รู้จักสภาวะไง
คือทำทั้งวันก็ทำสนุกแต่จะเขียนเขียนไม่ได้
คือพวกเราเนี่ยส่วนมากจะไปติดอยู่ที่ภาษาของมันไงหัวข้อธรรมว่าอย่างนั้นอย่างนี้หัวข้อธรรมนี้มันจะแปลว่ายังไงเนาะ แต่ว่าอันนี้คือหัวข้อธรรมเวลาเราเรียนเวลาเราฟังเทศน์ฟังธรรม นะแต่เวลาเราใช้ชีวิตอยู่หุงข้าว ทำเกษตรเนี่ยเราก็ทำของเราไปแต่พอเรามาฟังธรรมเราก็เอา มันเหมือนอยู่คนละโลกอ่ะ มันเหมือนอยู่คนละโลกอยู่คนละฉากอยู่คนละมิติ เวลาฟังธรรมก็ฟังธรรมหัวข้อธรรมอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเราก็อ่านหนังสือท่องหัวข้อธรรมมาเลยนะโอ้โห เข้าใจดีมากเลย แต่พอเวลาไปทำงานทำเกษตรเนี่ยเราก็ทำเกษตรของเราไปทำอะไรมันไม่เกี่ยวหัวข้อธรรมอยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่กับเรา คนละอย่าง แต่จริงๆมันไม่ใช่ จริงๆมันเป็นอันเดียวกันเลยจะนั่งฟังธรรมก็ตามจะทำเกษตรก็ตามจะทำอะไรก็มันอันเดียวกัน มันอันเดียวกันเลยไม่ต่างกันเลยแต่เวลาทำเกษตรเนี่ย เราไม่ได้เอาหัวข้อธรรมมาแปะแค่นั้นเองว่า มือเรากำลังเคลื่อนไปกำลังจับ ไอ้กำลังจะบี้หัวมดอยู่นี่นะ เนี่ยความรู้สึก มันเห็นมดไหม ถ้าไม่เห็นมดเราไม่เจตนานะแต่พอยกมือขึ้นมาเอ๊ะมดมันตายนะ มันทุกข์แล้วนะคือ อาการที่เราจับตัวเองได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสภาวะ แค่ตามรู้จิตใจตัวเองที่ทำอะไร
ทำรู้จิตใจตัว
แล้วพอทำอันนี้ผลเกิดขึ้นมาแล้วใจมันเกิดอะไรขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้ว ความคิดสังกัปปะมันคิดอะไรพอคิดแล้วมันทำอะไรต่อ คือ จิตใจเราตามรู้จิตใจเราธรรมดาแค่นี้แหละแต่ทีนี้ พอเรารู้จิตใจเราทีเนี้ย ถ้าเรามีภาษาแล้วก็จะเอาภาษามาแปลมันโอ้ช่วงนี้ภาษามันเรียกว่างี้อ๋อภาษามันเรียกว่างี้ โอ้ มันอยู่ทุกลมหายใจของเราแค่นั้นเองอ่ะไม่มีอะไร
อันนี้จะขายหน้า
แต่เราไปแยก
ตัวเองนะท่าน เดี๋ยวจะขายหน้าตัวเองยกตัวอย่างวันนี้แหละท่านจะได้ว่าจะเอาอะไรมาแปะให้ดิฉันดี ดิฉันกินข้าว <laughs> ดิฉันกินข้าวแต่ดิฉันนี่ก็ตักก็พอดีนะท่านก็คือจะไม่มีของหวานไม่มีอะไรหรอก ทีนี้พอดีมันมี อันนี้มะขามคลุกเหรอท่านใส่ห่อด้วยอ่ะแต่ดิฉันนึกไปถึงตอนจะกลับบ้านลาดแล้วอ่ะท่าน แล้วตอนนี้หยิบไว้จะเอาไว้กลับบ้านให้เป็นยัดใส่กระเป๋าเสร็จ ใส่กระเป๋าเสร็จแล้วดิฉันก็มากลับคืนโอ้เราผิดไปแล้วฉันก็คิดเอ๊ะผิดแล้วนาแต่ว่าดิฉันอยู่กับอนาคตอย่างนี้ดิฉันตามไม่ทันใช่ไหมคะ
อยู่ปัจจุบันก็คือกำลังเดือดเนื้อร้อนใจแล้ว ว่าเราผิดเราผิดเราผิดแล้ว นะโทษตัวเองอะตีตัวเองตีตัวเองแล้ว
ดิฉันไม่กินวันนี้
เนี่ย นี่แหละคือสภาวะที่มันเดือดเนื้อร้อนใจ ที่มันเห็นตัวเองทำผิดแล้วเอาถ้าพูดง่ายๆก็คือ ญาณพระโสดาบันเนี่ย ถ้าเป็นพระเรียกว่าอาบัติใช่ไหมคือทำความผิดแล้วอาบัติแล้วอยากจะออกจากอาบัติ ก็คืออยากจะทำคืนให้มันบริสุทธิ์ ภาษามันนะ คือรู้ว่าตัวเองทำผิด แล้วอยากจะทำคืนมันไม่สบายใจรู้ว่าถ้าเราทำผิดแล้วมันไม่สบายใจ เราอยากจะทำคืนเพื่อมันจะได้สบายใจ
มันมีอย่างนี้ท่านมันมีลักษณะที่ว่า ไม่ได้หยิบกินวันมื้อนี้ แต่หยิบที่เป็นห่อเนี่ยหยิบไว้ว่า ใจมันเร็วถึงว่าจะเดินทางวันพรุ่งนี้
อืม
นั่นถ้ามันหยิบไว้เผื่อวันพรุ่งนี้หนนท่านมันเป็น
อืม
อันนี้ก็แสดงมัน
อนาคต
อืม
ผิดศีลข้อ8ไหมคะ
อนาคตใช่ไหม
ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ข้อ8ผิดศีล8ใช่ไหมคะ
ดิฉันก็เลยหยิบใส่กระเป๋า
สะสม
โภชนะ
สะสมใช่
สะสมก็ผิด
สะสม
ใช่
แล้ว
ตัญญุตาใช่
ใช่
ผิดศีลแล้วสะสม
ไหมคะอันนี้ก็
ใช่
อ่ะ
คือผิดศีล
คือตัวเองจะ
อ่า
ข้อนี้แล้ว
ไม่กินวันนี้นะท่านเนี่ยที่หยิบเนี่ย
เออ
อืม
หยิบไม่ได้คิดอย่างเดียวหยิบปั๊บใส่กระเป๋าเสร็จโอ๊ย
ไอ อันนี้
ไปไม่เรื่อง
คื อ สะสมอาหาร นะ
เรียกเลยเอาไปให้เด็กเลยท่านออกจากแถวไปให้เด็กเลย
ไอ นี่คืออ้าวเห็นไหม
ผิดศีล
นี่ไล่ฟังนะ
ปรงอาบัติแล้วแสดงว่าปรงอาบัติแล้ว
เดี๋ยวบอก
แล้วตอนนี้ก็ถ้าเกิดเขามีความละอาย
ว่า
มันละอายอีกแล้วมันละอาย
เขาก็จะเอาออกไปอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสภาวะที่เกิดความละอายดูตามจิต
มันละอายใจมันคิดไม่ทัน
คือ
ตัวเอง
นะท่าน
ลงมือทำไปแล้วเอาออกจากตัวแล้วให้เด็กไปแล้วคือทั้งคิดทั้งลงมือทำไปแล้วมันสภาวะ
ทำแล้วท่าน
มันครบ
มันจนจบไปแล้ว
มันจบไปแล้ว
ยังไม่รู้ตัวเองว่านั่นเป็นสภาวะของตัวเองอีก
เออนี่แหละที่ว่าคนละเป็นคนละอย่างไง
เออ
คือ
มันเร็วมากเลยท่าน
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสภาวะ ก็คือ รู้ตัวเองอ่านตัวเองออกตามรู้ตัวเองตามรู้จิตใจตัวเองแก้ปัญหายังไงมันมีทั้งการคิด มีทั้งความเข้าใจมีทั้งความคิดมีทั้งอะไรแล้วก็พยายามทำให้มันถูกทุกขั้นตอนเลยนะ แต่ก่อนถึงขั้นนี้คือขั้นมันมีขั้นตอนที่ผิดพลาดเป็นมิจฉาอยู่แล้วก็พยายามแก้ให้มันถูกต้องเป็นสัมมา จนแก้จบ แล้วไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร สภาวะเป็นยังไง แล้วอย่างนี้จะให้สมณะว่ายังไงอย่างเงี้ย
คือเขาไม่รู้จักสภาวะพูดง่าย
ต้อง เอาเทปเมื่อกี้นี่ไปถอดครับ มันก็จะออก
เออ
ท่านคะต้องสื่อให้รู้
มาแบบสมบูรณ์
ก็คือตรงนี้ถ้า
ว่าเนี่ย คือสภาวะคือนั่นแหละ
ดิฉันก็ทุกข์ใจนะคะท่าน
สรุปแล้วก็คือยังไม่เข้าใจคำว่าสภาวะเพราะฉะนั้นสมณะนะคะจะต้อง
ว่าเออเพิ่งรู้ไง
อ่า
ชี้แจงว่าสภาวะเนี่ยเป็นอย่างไรเช่น
ยังไงเป็นยังไง
อ่า
อะไรอย่างนี้คือต้องยกตัวอย่างหลายๆตัวอย่างให้นะคะ
อ่า
บางทีเรารู้แล้วว่าตัวอย่างอันนี้ไปเอามะขามมาเนาะเรารู้แล้ว
อ่า
แล้วหยิบมาอยู่กันเข้าแถวนี่แหละ
สภาวะแต่พอเกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเราไม่สามารถแยกได้
คือ อ่า
นั่นแหละคนละเหตุการณ์
แล้วทีนี้คือพวกนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับการฝึกของเรา ถ้าเราฝึกแบบสายวัดที่เขาฝึกกรรมฐานฝึกเนี่ยจะทำให้เรารู้จักตัวเองได้ไว
ดิฉันใช้ชาญค่ะ
อ่า
อาจารย์อย่างใด
คือ
มันต่าง
คือเบื้องต้นน่ะให้สำรวมอินทรีย์ ฝึก คือการฝึกที่จะทำให้เรารู้จักใจตัวเองได้ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากไอ้ ฝึกสำรวมอินทรีย์ นะ
ปัณณกสามใช่ไหม
ก็คือ ห
ปัณณกธรรม
ลักอปัณณกธรรมสามนี่แหละแต่ว่า สำรวมอินทรีย์เนี่ยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะหายใจเข้าใจออกเราพยายามดูตัวเองเหล่านี้ แล้วมันจะเห็นเลยว่าพอขณะใจเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันใจของเรานี่แหละมันจะมีเข้ามาสั่งอันอื่นแทรก พยายามดึงกลับมาไม่ให้มันแทรกมันแทรกมาเมื่อไหร่แล้วก็ดึงกลับมาอย่างเงี้ยคือฝึกสติให้อยู่กับตัวเอง ถ้าฝึกบ่อยๆอ่ะเราก็จะอ่านใจตัวเองออกได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่ค่อยอ่านตัวเองเลยเนี่ย มันก็จะอ่านตัวเองไม่ออกเลยไม่ว่าทำอะไรมันก็จะอ่านตัวเองไม่ออกจนทำจบหมดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกพื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยจะเดินไปไหนก็ให้มีสติอาจารย์หนึ่งเห็นไหมอาจารย์หนึ่งขนาดอาจารย์หนึ่งนะท่านเดินไปไหนก็เดินกุมมือ
ขณะนี้เวลา 13:30
ก็คือ ขนาดระดับอาจารย์หนึ่งอ่ะท่านเดินไปไหนท่านก็เดินกุมมือของท่านอ่ะ
ขณะนี้เวลา 13:30 นาทีนะคะ
คือพยายามอย่างน้อยคือสำรวมอินทรีย์ การสำรวมอินทรีย์อ่ะมันจะทำให้เรารู้ตัวได้ง่าย
แจ้งถึง ผู้ที่แจ้งรายชื่อไว้สำหรับในการสอบเก็บคะแนนบบนะคะ
พอมันจะคิดอะไร มันก็รู้ตัวได้ไว
ในช่วง
เริ่มต้นจากแค่สำรวมอินทรีย์นี่แหละ สังวรศีลสำรวมอินทรีย์ศีลของเราจะใช้ศีลนี่เป็นตัวจับ แล้วก็จิตใจมาอยู่กับพวกนี้ถ้ามันออกไปเมื่อไหร่เรารู้มันบางทีไม่ต้องไปห้ามมันหรอกตามดูว่ามันจะไปที่ไหน บางทีเราอยู่วัดอยู่เลยนะ แต่ความคิดเราอะรวยแสนล้านเท่าทักษิณแล้ว บางทีห้ามมันไม่อยู่หรอกมันฟุ้งซ่านเก่งอะเราก็ตามไปดูมันจะมีขนาดไหนบางทีมีเก่งกว่าทักษิณอีก ความคิดของเรานี่แหละ ควบคุมยากมากแต่ถ้าเราตามรู้มันแล้วเนี่ยเชื่อไหม จิตใจเราจะแข็งแรงขึ้น แล้วมันจะค่อยๆควบคุมได้ควบคุมได้แคบเข้ามาแคบเข้ามาจนถึงขั้น ท่านนุตโลเนี่ยยกตัวอย่างได้ชัดเจนมาก อาจารย์สองเนี่ยท่านยกตัวอย่าง เหมือนกับ หยดน้ำลงไปในกระทะร้อนๆกระทะมันร้อนพอหยดน้ำลงไปหนึ่งหยดเป็นไง ปูหายเลยใช่ไหม คือพอเริ่มคิดปั๊บมันรู้ทันทีมันหยุดได้ทันที คือทำกิเลสพวกนี้ให้มันหายได้ทันที คือความแข็งแรงของจิตใจเราสมาธิของเราที่มันตั้งมั่นมันแข็งแรงเนี่ยมันมีจิตมันจะมีกำลังในการที่จะ จัดการมาได้ทันทีภายในพริบตา นะ ความชั่วไม่ใช่ไม่เกิด แต่ มันเกิดมันก็หายปั๊บทันทีเพราะจิตเรามีกำลังที่จะจัดการมันทันที นะไม่งั้นพระอรหันต์จะอยู่กับคนโลกโลกได้ไงพระอรหันต์ กิเลสพวกนี้ มัน เกิดในจิตแต่ก็จัดการในจิตโดยที่มันแทบไม่ต้องมีอะไรเลยอย่างเงี้ย นะเพราะบ่อยๆบ่อยๆมันแทบไม่กล้าโผล่หน้าให้เห็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหม คือจิตที่มีกำลังมันไว มันไวมันเผาจนหายไปได้อย่างรวดเร็ว คือเดี๋ยวการฝึกง่ายๆอย่างเงี้ย บางทีเราไม่มีกำลังเราก็ตามดูแต่ตามดูนะไม่ใช่ตามไปเมามันกับมันนะ นะถ้าตามออกมากันมาก็นี้ละโอ้ยคนนี้กูไม่กลับเลยแหละ
ผมได้ข้อสรุปจากสิ่งที่ท่านพูด
นะ
ว่าสมาธิ ไอ้ที่ท่านพูดว่า จิตที่ตั้งมั่นสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่น ทีนี้ผมก็เลยมองไปว่าที่ตั้งมั่นมันต้องมีที่ต้นแล้วก็มีที่ปลายที่ต้นคือศีลอันเข้มแข็ง
ใช่
แล้วก็ที่ปลายคือปัญญาของเรา
วิมุตติ
ครับ มีสองตัวนี้จะทำให้จิตเรา
สองอันนี้อยู่ด้วยกัน
ครับ
อยู่ด้วยกันตลอดเลยสองอันเนี้ย
ผมไป จำว่ามันตั้งมั่นมันตั้งมั่นมันต้องมีที่ต้นแล้วก็มีที่ปลายสองอย่างนี้ประกอบกันทำให้จิตเราตั้ง
มันจะทำให้มีกำลัง มันจะทำให้เกิดอินทรีย์เกิดพละ อินทรีย์ห้าพละห้ามันจะเกิด แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่พื้นฐานเลย โอกาสมันจะไม่เกิดเลยกำลังมันจะไม่เกิดมันจะไม่มีกำลัง อย่างที่ว่าเนี่ย กำลังจะไม่มี ถ้าเราปฏิบัติธรรมผิดขั้นตอนแล้วไม่เป็นลำดับขั้นเหมือนเราขึ้นบันไดเนี่ยนะ มันจะวนวนอยู่นั่นแหละปีไหนปีไหนเอ๊ะมันก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นแหละมันไม่อ้อได้ทีอย่างท่านมุทุว่าเนี่ยนะ ถ้าเราทำเป็นตามลำดับขั้นเนี่ยมันจะเกิดอินทรีย์เกิดพละ อินทรีย์พละจิตใจเราจะเข้มแข็งจะตั้งมั่น มันจะมีแรงที่จะจัดการกับมันล้างเผามันได้ง่ายๆเลยนะอย่างเงี้ย กว่ามันจะแข็งแรงได้ขนาดนั้นก็คือ เรานี่มีสติแววไวที่จะตามรู้มัน นะตามรู้มันแล้วตามรู้เพราะท่านอธิบายตั้งเยอะแยะเลยกว่ามันจะออกมาเป็นวจีสังขารน่ะ วิติกมรรคกิเลสอะไร <laughs> มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมกว่าจะตามรู้กว่ามันจะออกมาเป็นวจีสังขารน่ะ มันตั้งเยอะแยะสังขารที่มันจะปรุงขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้น พวกนี้ มาจากพื้นฐาน ของเราเท่านั้นถ้าพื้นฐานถูกต้อง รับรองไปได้ไม่ต้องใจร้อนแต่ถ้าใจเร็วเนี่ยใช้ปัญญามากเนี่ยนะคราวนี้เราวนอยู่ในอ่างอย่างนี้แหละ พวกเราถึงใช้ศีลเป็นเบื้องต้นไง ศีลของเราเป็นเบื้องต้นใช้ศีลนี่แหละเป็นตัวเช็ค ทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจเรามีศีลกำกับ มีศีล ใจเราอยู่กับศีลใจมันก็จะคอยกำกับตัวเองไม่ว่าทำอะไรใจก็จะคอยเอาศีลกำกับ นั่นคือการฝึกจิตของเราให้มีสติ ให้มีสติโดยใช้ศีล แล้วมันจะมีกำลังเกิดขึ้นก็คือกำลังที่เราเกิดขึ้นนะคือสภาพของสมาธิคือจิตใจที่มันตั้งมั่น คือมันอันเดียวกันไงมันเป็นสิ่งเดียวกันไง นะ แต่ภาษามันจะเรียกคนละอย่างไปแค่นั้นเอง แต่มันไปพร้อมกันแต่สิ่งเหล่านี้ก็คือต้องมีปัญญากำกับ แล้วยิ่งทำอันนี้ปัญญาผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งให้เห็น มันยิ่งเห็นผลที่เกิดผลดีกับตัวเรายิ่งเห็นเลยว่ากำลังจิตใจเราเข้มแข็งมันก็จะเห็นด้วยตัวเองเลยนะ เห็นด้วยตัวเอง มันก็ยิ่งวนกลับไปหาศีลที่ละเอียดยิ่งขึ้นมันก็อยากจากศีลห้ามันก็อยากจะถือศีลแปด อย่างเงี้ย คือมันยิ่งเห็นผลที่มันเกิดขึ้นมันก็ยิ่งจะเพิ่มฐานตัวเองขึ้นเพิ่มฐานตัวเองขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็เกิดจิตใจมั่นคงมากขึ้นปัญญามันก็จะเกิดมากขึ้นมันก็จะวนกลับมาเพิ่มใหม่เพิ่มเรื่องนั้นใหม่เพิ่มเรื่องนี้ใหม่มันก็จะ ขึ้นมาหาจิตใจที่ตั้งมั่นมั่นคงขึ้นจิตใจก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเรื่องนั้นก็ได้เรื่องนี้ก็ได้ ปัญญามันก็ยิ่ง คมยิ่งแหลม มันก็ยิ่งมาเพิ่ม ฐานศีลให้ตัวเองมากขึ้นเพราะศีลถ้าเราเข้าใจศีลแล้วเนี่ย มันไม่ใช่5ข้อไม่ใช่8ข้อเท่านั้น ตัวไหนที่เป็นปัญหาของเราที่เป็นสักยะของเราที่มันเป็นปัญหากับตัวเรา เราก็จะตั้งให้ตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เนี่ยก็วนอยู่อย่างเงี้ยที่พระท่านยกตัวอย่าง ให้เราเห็นเนี่ยรอบไหนรอบไหนกี่รอบกี่รอบเนี่ยเศร้าที่มันตั้งขึ้นเศร้าเล็กเศร้าน้อยเศร้าอะไรเยอะแยะไปหมดพวกเนี้ยนะ ตอนนี้พระท่านลงมากถึงขั้นภาษาของแต่ละเศร้าแล้วเนี่ย แต่ละเศร้าแต่ละวงเห็นไหมนะท่านทำขึ้นมาให้ดูน่ะ
กระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่
มันกี่วนกี่รอบมาแล้วกว่าจะ ท่านมาพูดถ้าพูดสมัยก่อนรับรองพวกเราทุกคนเลยนะโอ้โห ไม่รู้เอาหัวไปซุกที่ไหนนะรับรองไม่มีขนาดทุกวันนี้ยังรู้เรื่องกันไม่กี่คนเองใช่ไหม ยังยากเลยอ่ะ เนี่ย แต่พอท่านก็หยุดไม่ได้เพราะท่าน ต้องเติมไปเรื่อยว่าลูกหลานพวกสมณะ ไม่ได้ญาติโยมคนไหนเข้าใจได้ก็อธิบายให้กันฟังไปนะคนใหม่ๆอย่าหวังเลยจะเข้าใจอ่ะ
ใช่หนูไม่เข้าใจ
เออ
คำว่าเศร้านะตอนแรกอ่ะ
เออ
พอท่านมาพูดแล้วก็นึกถึง หลวงพ่อสอนนะคะหลวงพ่อจะสอนเป็นกระเช้าอันนี้ก็มาอ้อเข้าใจ <laughs> เป็นกระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่กระเช้าโน้นกระเช้านี้อันนี้เป็นเศร้าเลย
เขาอย่าว่าแต่
ใช่มันต้องเอามา
นิวรณ์ห้า
เราตอนแรกอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจท่านอ่านฟังไม่เข้าใจนะเอ๊ะมันเป็นยังไงมันเศร้า
นี่ อย่าว่าแต่เศร้า
ไม่เข้าใจหรอก
สามเศร้าเอ๊ะมันมาอีกแล้ว63เศร้าเฮ้ย90ใบเลยงงค่ะงงงงจริงๆพอมันนึกถึงกระเช้า
คนตายมา 20-30 ปียังฟังไม่รู้เรื่องเลยโยมไป
คนแก่ยังฟังรู้เรื่องเลย
เออ
นี่ยังฟังรู้เรื่องเลยต้องให้ท่าน
นะ
ไปนึกถึงกระเช้าของหลวงพ่อที่ท่านสอนอ๋อมันใช่เหมือนกันเลยกระเช้าท่านจะแยกเป็นกระเช้ากระเช้า
อธิบายอีกครั้งหนึ่ง
นิวรณ์ห้า
สามเก้า
คือ
ที่มาใหม่ๆกับนิวรณ์ห้าเมื่อเช้าเรายังไม่เหมือนกันเลย
จริงๆมันก็
ชัดเลยห้าชัดเหมือนเขา
จริงๆถ้าพระท่านเอาอันนี้มาอธิบายตั้งแต่ตอนโน้นน่ะรับรองยิ่งหนักกว่านี้อีกเยอะ คือไม่รู้เรื่องหรอก นะ
ยาก
นี่ท่านอธิบายพื้นฐานอธิบาย เป็นลำดับขั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ถึงมาพูดเรื่องพวกนี้ได้พวกเราถึงฟังเข้าใจแต่ว่าเข้าใจก็ไม่ใช่เข้าใจ ส่วนมากด้วย นะเข้าใจเป็นตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะ
ที่สอบเข็ม 4นะชั้น 2 อ่ะ
ท่านเรียก
ไปปัดกวาดเช็ดถูเปิดกระจกให้
อย่างเงี้ย
ท่านเรียกเลยค่ะท่าน
เรียบร้อย
เข้าห้องสอบแล้วนะ
เดี๋ยว ใครขึ้นไปก่อนเทวดาให้คะแนนแล้ว
<laughs> โอ้
ใครไม่เข้าคุยต่อเลย
อาตมาต้องไปคุมสอบ
ไปคุมสอบด้วย
ผู้ที่จะสอบเข็มได้เลย
ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาทุกคนเนาะ
เข็ม 1 ไป
ครับ
มีโอกาส
ที่
สาธุครับ
เจอกัน
บกสได้เลย
สอบแล้วนะ
ส่งข่าวถึงสมณะติกมาศที่จะ
ไป
คุมสอบนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ให้มาเอาข้อสอบที่
กำลังจะรู้เรื่อง
ขอบคุณเด้อ
บริเวณศาลาพุทธาภิเษกแล้วก็ที่
ขอบคุณ ฝากนี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
คนมาทีหลังๆแล้วก็มีศรัทธาพอจะเข้าใจอะไรบ้างนี่มีบารมีมาก
ทำ ลองข้อสอบด้วย
ครับ เหมือนกับรถกำลังวิ่งเร็วๆแล้วท่านกระโดดเกาะมา